ใช้น้ำปลาในอาหารประจำวันสำหรับคนญี่ปุ่นทำอะไรได้บ้าง เมนูแรกคือลวกปวยเล้งแช่น้ำปลาค่ะ ปวยเล้งนะคะ ลวกมาแล้วจริงๆเราก็ต้องแช่ดาชิของญี่ปุ่น แล้วก็ทานกัน เนี่ยมันทานมากเลยนะคะเมย์ก็เลยใช้น้ำปลาแทนดาชิ ยังไงต้องทดลองนะคะ ลวกผักเสร็จแล้วบีบน้ำก่อน บีบน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยหั่น ยังไม่รู้นะว่าความเค็มยังไงนะ เพราะว่าน้ำปลาน่ะเค็มมากๆ ความเค็มโอเคละ หมายว่าต้องใส่มิรินนิดนึงค่ะ ใส่เพื่อทำให้อาหารกลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็มีความหวานของธรรมชาติอะค่ะ หวานไปก็ไม่อร่อยนะ นิดเดียวก่อน มันรสหวานจากข้าวนะคะ มันสาเกเนาะ พอดีเลยแหละ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ มันจะเข้ากันกับตัวปวยเล้งหรือเปล่า ก็คือว่าอาจจะแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เวลากินแล้วก็ออกมา จะได้กินเย็นๆหน่อยด้วยค่ะ แต่เมย์ลองชิมดูนะ ได้นะ ได้นะคะ ผ่านครับ รสชาติแบบคล้ายๆกับดาชิจริงๆเลยอะ เพราะว่าตัวน้ำปลาเนี่ยนะคะ มีรสอูมามิจากปลาค่ะ ดาชิญี่ปุ่นก็มีรสอูมามิจากปลาเหมือนกัน